ปานหลวงปู่ฤาษีลิงดำนะคะ ที่ทำให้ ฮัลโหล สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะอาจารย์
สวัสดีค่ะ เดี๋ยวนะคะ
เออ
แป๊บหนึ่งแป๊บ
เออ
แป๊บหนึ่ง
นัทกรนะคะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ แป๊บหนึ่งนะคะ
ค่ะ
คนอื่นได้ยินไหมคะ คุณได้ยินเสียงพี่ชัดไหม ได้ยินเสียงพี่ชัดไหม
ได้ยินค่ะได้ยิน
โอเค ชัดกว่าเนาะ ชัดนะคะ ไม่ต้องแนบหูใช่ไหม
แต่เสียงแต่เสียงในเว็บว่ามันชัดกว่าค่ะ
อ๋อ โอเคค่ะ
เออ
ว่าไงคะ
อาจารย์คะ
จ้า
ค่ะคือเมื่อวันก่อนนะคะอาจารย์อาจารย์เอ่อเอ่อทำนายเหรียญแล้วก็พูดถึงเรื่องหน้าพระที่บ้านนะคะเออสงสัยมากๆเลยค่ะจะให้แก้ยังไงอะคะ
เออทบทวนนิดหนึ่งงงหน้าพระที่บ้าน ขอทบทวนทบทวน
เออเออเออที่ถามถึงเรื่องบ้านบ้านเลขที่สองแปดแปดทับห้านะคะ
ค่ะ
ค่ะแล้วก็อาจารย์ก็จะอธิบายเอ่อให้ฟังเสร็จแล้วนะคะแล้วก็หลังจากนั้นเอ่ออาจารย์ก็บอกว่าเออหน้าพระที่บ้านหน้าพระที่บ้านยังไม่ยังไม่ยังไม่ดียังไม่ถูกอะค่ะ
ขอเลขที่บ้านอีกทีค่ะ
สองแปดทับห้า
สองแปดแปดทับห้านะคะ อ๋อ แต่หลังจากที่เราพูดไปวันนั้น พี่หมอตาพูดไปวันนั้น คุณทัศกรมีขยับเนาะ
อะไร
หลังจากที่เราพูดไปหรือทำนายไปวันนั้น คุณทัศกรมีขยับใช่ไหม
<laughs> ใช่ค่ะ
มีคุยคุยเสียงออกมาดังหน่อยค่ะ คุณทัศกรคุณมีขยับใช่ไหม ขยับของขยับ
ใช่ค่ะ
คุณขยับอะไร
ค่ะ
คุณขยับอะไร
เออ
คุณ
เออส่วนขยับไม่ได้ขยับค่ะนอกจากแก้วน้ำค่ะ
คุณข อ๋อ แก้วน้ำคุณ
เอ่อขยับแก้วน้ำค่ะเติมน้ำอะไรเงี้ยค่ะ
คุณขยับจากไหนไปไหน
เออ
มันมีการขยับนะคะ จากในเหรียญเนี่ยบอกว่ามีการขยับ มีการโยกที่ไม่บังฟังแป๊บหนึ่ง
เออขยับ ไม่ได้ขยับนะคะแต่เปลี่ยนน้ำอะค่ะแล้วก็วางไว้ที่เดิม
โอเค นิดนึงนะคะ คุณทัศกรไม่รู้ว่าคุณจำมันไม่ได้หรือเปล่า แต่ว่ามันดูเหมือนมีการขยับ คำว่าถ้าจริงๆแล้ววันนั้นถ้าทำนาย ถ้าสงสัยอ่ะ น่าจะโทรมาเลยเนาะ แต่ไม่เป็นไร เดี๋ยววันนี้จะกลับไปใหม่ สองแปดแปดทับห้าถูกไหมคะ สองแปดแปดทับห้าถูกไหมคะ ฮัลโหล
ถูกต้อง ถูกต้องค่ะ
สองแปดแปดทับห้า ตอนนี้ที่บอกว่าหน้าพระวางไม่วางไม่โอเคเนี่ยตามที่ตามที่มองเห็นตอนนี้ก็คือว่ามันจะมีแรงปะทะกัน มัน มันมีเสียงสะท้อนเนาะเดี๋ยวคุณเราฟังในคลิปเลยไหมดีไหมเรา
ค่ะ เสียง
เนาะไม่
เสียงสะท้อนค่ะเออในโทรศัพท์เสียงจะเบา
ใช่ ค่ะ ค่ะค่ะ
นะคะก็เลยต้องมานั่งฟังหน้าเว็บด้วย
งั้น <laughs> แล้วเราฟังในเว็บเลยไม่ได้เหรอ
เออโทรโทรในโทรในเว็บเลยเหรอคะ
ไม่ไม่ค่ะ คือตอนนี้นั่งฟังในเว็บเลยไม่ได้เหรอ เพราะว่าดิฉันตอบตอบตอบไปแล้วเสียงเสียงพี่หมอตาเนี่ยก็จะได้ยินเข้ามาเองงี้ใช่ป่ะ
โอเค
อ่ะ
ได้ค่ะ
นะเดี๋ยวลองดูแล้วถ้าเกิดมันไม่เคลียร์วันนี้จะเอาให้เคลียร์เลยนะคะสองแปดแปดทับห้ามีความเข้าใจว่าลองลองฟังอย่างเดียวแล้วกันนะคะมีความเข้าใจว่าณตอนนี้เกิดอะไรขึ้นใช่ไหมคะมีความเข้าใจว่าหลังจากที่วางตรงนี้มันมีแรงปะทะกันระหว่างภูมิฟ้าภูมิดินมีแรงปะทะคำว่าแรงปะทะนี้ก่อก่อให้เกิดอะไรขึ้นเหมือนพระประธานเนี่ยถ้าระวางพระประธานลงไปพระประธานเนี่ยจะถูกพระองค์หลังเนี่ยบังพระประธานเนี่ยทำให้เรามองพระประธานมองไม่เห็นพระประธานโดยตรงนี่ข้อหนึ่งนะคะแล้วก็ฝั่ง เอ่อถ้าเป็นฝั่งซ้ายแล้วก็เป็นฝั่งขวาก็เป็นฝั่งขวามือแล้วกันนะคะฝั่งขวามือหรือฝั่งใดฝั่งหนึ่งเนี่ยเพราะอืมบ้านมันกลับ เดี๋ยวรบกวนปิดไปเลยได้ไหมคะเพิ่นว่า มันมีเสียงเข้ามาใน ในตรงนี้ที่ดิฉันนั่งไง โอเคค่ะดิฉันไม่สามารถฟังเสียงเออวางโทรศัพท์ไปแล้วค่ะ ไอ้ยกเขียนมาอีกทีนึง ยกเขียนมาอีกทีนึงพี่มองไม่เห็น อ๋อฮะนิดนึงนะคะ ไม่รู้ต้องกราบขอโทษคุณทัศกรด้วยแต่เดี๋ยวดิฉันจะแจ้งให้ก่อนนะคะว่าจากความที่เข้าใจ ตอนนี้ที่ สองแปดแปดทับห้า เหมือนพระประธานเนี่ยวางไว้ใช่ไหมฮะแล้วก็มีพระอีกองค์หนึ่งวางซ้อนทับบังหน้าพระประธานอยู่ ต้องอธิบายชัดๆดีกว่าว่าบังหน้าพระประธานอยู่ อันนี้หรือว่าพระประธานวางไว้แล้วก็มีอีกองค์หนึ่งมีความหลั่นใกล้เคียงพระประธานหรือมีความเลื่อนล้ำออกมาก็แล้วแต่นะคะอันนี้ไม่โอเค ข้อที่สองก็คือวางไม่ได้ระดับเสมอกันข้อที่สองนะคะฝั่งใดฝั่งหนึ่งของหิ้งนะคะ ฝั่งใดฝั่งหนึ่งของหิ้งนะคะมีมีการเท ไปวางของไว้เยอะนะคะ มีการไปวางเทวางของไว้เยอะ เดี๋ยวหยกเขียนเข้ามาให้พี่ที่ช่องหมอตาศาสยานนะจ๊ะ หยกคะ เขียนในแมสเสจช่องหมอตาศาสยานให้พี่ที เพราะว่าถ้าหยกเขียนมาในที่หยกเขียนเมื่อกี้ พี่มองไม่เห็นเพราะว่าพี่ใช้ไลฟ์อยู่นะคะ จะได้มีการช่วยกันทำให้ท่านผู้ชม ท่านเพื่อนๆเนี่ยรับชมเราได้ง่ายขึ้น รบกวนนะคะหยกช่วยเขียนเข้ามาในหมอตาศาสยานให้พี่ที หมอตาศาสยานนะคะ โอเคค่ะ เพราะนั้นจะมันมีการตกกระทบนะคะ อันนี้วางไม่ถูก ถ้าวางถูก ถ้าวางถูกก็จะได้ทรัพย์นะคะ จะได้ทรัพย์ หรือว่าทรัพย์เนี่ยจะหมุนได้คล่องกว่า จะหมุนได้คล่องกว่าณปัจจุบันที่มีอยู่ จะหมุนได้คล่องกว่าปัจจุบันที่มีอยู่นะคะ ทรัพย์จะดีขึ้นเลย ขอถามโต๊ะหมู่บูชาที่บ้าน พี่หมอตาทักเรื่องที่บูชารัชกาลที่ห้า ตอนนี้ได้ขยับใหม่แล้ว เป็นยังไงบ้าง ขอบ้านเลขที่อีกทีค่ะ ขอบ้านเลขที่อีกทีค่ะ เดี๋ยวนะคะ เอาโทรศัพท์คนที่โทรเข้ามาใกล้พี่ตุ๊กตาพูดค่ะ เอาโทรศัพท์คนที่ <laughs> จ้ะ ช้าไปละ เขาวางไปละ พี่วางเขาไปละ อ๋อ ยี่สิบสามนะคะ แก้ปัญหาของขอถามโต๊ะหมู่บูชาที่บ้านพี่ที่หมอตาคุย อ๋อ พี่วางโทรศัพท์ไกลไป โอเค วางใกล้ละ โอเค ดีขึ้นยัง เดี๋ยวโทรใหม่นะคะ ช่วยกันหน่อยดิฉันเทคโนโลยีไม่โอเคนะคะ เทคโนโลยีไม่โอเค เดี๋ยวนะ แป๊บหนึ่ง อะไรเนี่ย ขอถามโต๊ะหมู่บูชาที่บ้านที่หมอตาทักเรื่องบูชารัชกาลที่ห้า ตอนนี้ได้ขยับไปแล้วเป็นยังไงบ้างคะ เหมือนจะดีนะ เหมือนจะดี เนาะ เหมือนจะดี แต่มันยังไม่โอเค ถามว่ามันไม่โอเคเพราะอะไร รู้สึก balance center บริวารท่านไม่มี หมายถึงเราอาจจะต้อง เอาของ สักการะท่าน แล้วก็ จะเป็นเรื่องเท่าของสักการะท่านก็จะได้เรื่องลาภผลบริวาร ได้เรื่องของการทะเยอทะยานในการทำงาน เสียงชัดไหมหยก ขอโทษค่ะ คุณได้ฟังเสียงพี่หมอตาชัดไหมคะ ฮัลโหล ฟังชัดเปล่า ไม่รู้แหละ ฟังชัดไม่ชัดช่วยเขียนมาบอกนิดนึงนะคะ คุณขยับตามเวลาที่บอก คาดเคลื่อนไปหน่อยนึงนะคะคุณขยับตามเวลาที่บอกคาดเคลื่อนไปหน่อยนึงแต่โดยรวมผลพวงถือว่าโอเคนะคะ โดยรวมผลพวงถือว่าโอเค นะ นะจ๊ะ ยังจะกลับไป ของพี่ศิริเพ็ญแป๊บหนึ่ง เอ่อชัดโอเคหยก thank you โอเคค่ะเดี๋ยวขอคุยกับคุณทัศกรแป๊บนะคะ คุณทัศกรคะมันจะมีแต่เงินอดีตไม่มีเงินปัจจุบันนะหาทาง เอ่อรบกวนถ่าย รูปคุณทัศกรส่งมานะคะโอเคขอดูหน่อย นี่ไงนี่ไง ดิฉันว่าแล้วพระพุทธชินราช โอเคพระพุทธชินราชกับหลวงพ่อใบโพด้านหลังเนี่ยอย่างที่แจ้งเลยเห็นไหมฮะพระพุทธชินราชกับหลวงพ่อใบโพด้านหลังที่ฉันบอกคุณว่าพระประธานของบ้านมีซ้อนทับกันอยู่จำได้ไหมนี่ไง ก็นี่ไง คุณก็ต้อง ต้อง <laughs> ทำแบบนี้ไม่ได้นะคะ เดี๋ยวดิฉันดูอ๋ออ๋อ วางเป็นคอนโดพระเลยเนาะ พระพุทธเจ้าจะวางและพระอริยสงฆ์ที่คุณวางมาเป็นแนวดิ่งเนี่ยมันวางแบบนี้ไม่ได้นะจ๊ะ นะจ๊ะ เข้าใจแหละว่าพอเสร็จแล้วหลวงพ่อโอภาสีก็จะอยู่ปลายเท้าแล้วไง พระพุทธเจ้าเวลาคุณเดินไปไหว้พระประธานข้างบนคุณยกพระพุทธรูปเนี่ยพระพุทธรูปในระดับช่องกลางเนี่ย ขึ้นมาระดับบนให้หมดเลยนะอืม อย่างนี้ไม่ได้พอคุณเดินเข้าไปถวายอะไรปุ๊บเนาะ ระดับต่ำกว่าเอวของคุณก็จะไปโดนหน้าพระ ถูกไหมดูดิ ระดับต่ำกว่าเอวของคุณก็จะไปโดนหน้าพระมันไม่โอเค นะคะอันนี้ไม่โอเคเรียงแบบนี้ไม่ได้เลย โอ้ดีมากเลยที่ถามเนี่ย ไม่โอเคเข้าใจความศรัทธานะคะแต่เวลาเราไปปุ๊บเนี่ยหลวงปู่ทวดก็ เอ่อจะอยู่ ใต้เข็มขัดกางเกงของเรานะคะ ไม่โอเคนะคะเนี่ยทุกมุมอะทุกมุมจริงๆต้องขอบคุณมากที่ไว้วางใจแต่วางแบบนี้ไม่ได้ โอเคค่ะเรื่องนี้ยาวเลยนะคะ พระประธานไว้ซ้อนกันไม่ได้พระหลวงพ่อใบโพต้องหลบมาหลวงพ่อพระพุทธชินยราชยกสูงขึ้น แนวพระพุทธเจ้าทั้งหมดยกขึ้น ระดับสูงนะคะ แนวเทพแนวพรหมยกขึ้นชั้นล่างทั้งหมดไม่ให้ไว้ของ เอ่ออะไรเนี่ยเยอะแยะไปหมดเลย ดิฉันไม่รู้เลย นะคะ มันวางผิดหมดเลยอ่ะ คุณทัศกร มันไม่ได้อ่ะ ดิฉันโกรธ โกรธการวางห้องพระของคุณ <laughs> แล้วมีสิทธิ์อะไรไปโกรธเขาเนี่ยนะ อนุโมทนานะคะ ขอบคุณที่เข้าใจเนาะ อันนี้อยากทำให้ดีขึ้นจริงๆเนาะ เพราะอย่างที่เมื่อกี้โยนเหรียญบอก โอ๊ย ทำไมมันวางทับวางซ้อนกันหมด ดีแล้วล่ะที่ศรัทธาขนาดนี้ ดีใจด้วยนะคะ ครุฑเขาก็วางแบบนี้ไม่ได้ เขาบินไปไหนไม่ได้เลย ถูกกดทับขนาดนี้ ยกครุฑขึ้นบูชาองค์พระประธาน ยกพระขึ้นไปให้หมด ยกครุฑขึ้นนะคะ ครุฑนี่เป็นเจ้าแห่งทรัพย์ เอามาวางไว้ตรงนี้ไม่ไหวเลยนะ แล้วคุณก็จัดใหม่ จัดใหม่นะคะ จัดใหม่ บูรพกษัตริย์ ลดหลั่นกันแบบนี้ ทั้งไม่ยอมหรอกเนาะ เขาไม่เอากันหรอกแบบเนี้ยโอ้ยเขาไฟกันตายเลยไม่น่า โอเคค่ะ เคลียร์นะคะ จัดใหม่นะ เดี๋ยวดูวันวันให้ จัดวันอังคาร วันนี้วันอังคารหรือเปล่าเนี่ย จัดวันอังคารได้ไหม วันนี้วันอังคารหรือเปล่า เออ จัดวันอังคาร วันนี้วันดี ถ้าจัดวันอังคารวันนี้ เอ่อ จะเป็นวัน มันก็ไม่ดีนะ จันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์ อาทิตย์จันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์ จัดวันเสาร์ละกันนะคะ จะได้คืนสมบัติพัสถานของที่เคยได้ก็จะได้ จัดวันเสาร์ค่ะ จัดวันเสาร์ คุณดีไซน์บายกระดาษไว้ก่อนนะ แล้วก็คุณก็ค่อยๆจัดไป อันนี้ไม่โอเค ดีใจจังเลยที่คุณถ่ายมาทันเวลา โอเคค่ะ นะ ได้ค่ะ โอเคค่ะ ถูกใจแล้วเนาะ โอเคค่ะ สบายใจ จัดวันเสาร์นะ จัดวันเสาร์ เขียนใส่กระดาษไว้ก่อน แล้วก็ส่งมาให้ดิฉันดูอย่างที่คุณส่ง เดี๋ยวดิฉันจะแก้ให้นะ แล้วเดี๋ยวจะส่งกลับไป อนุโมทนาค่ะ ขอให้มั่งมีสีสุขนะจ๊ะ อยู่เป็นกำลังใจกันไปค่ะ โอเคค่ะ มีคำถามอะไรก็ส่งเข้ามานะคะ ง่ายๆ เคลียร์ๆ ชัดๆ ไปเลยนะคะ รูปภาพประกอบเดี๋ยวนี้ส่งงานง่ายมากนะ โอเคค่ะ อยู่กันที่กับหมอตาสัสยานะคะ ฝาก ฝากกดไลค์ กดแชร์เพจ และกดติดตามใน YouTube ด้วยนะคะ Sahatyan นะคะ Sahatyan Channel โอเค ขอบคุณค่ะ กลับมาใหม่นะคะ กลับมา